กูไปวัดบ่ได้
บ่
ย่อยน่ะ กูกระเบื้องให้กู
สวัสดีครับพี่น้องครับผมเป็นเพื่อนอยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับ
สามแผ่นเท่านั้น
มื้อนี้ก็
วัดมันก็หากินได้จริง
ตอนบ่ายๆแล้วครับ ก็ได้ลงมา
งามเด้
เฮ็ดบันไดครับ
โคตรโอ้โห
สร้างเพิ่นก็ กำลังรอปูนแห้งอยู่ครับปูนกำ
ได้ยังมัน
<laughs> ครับนี่คือบ้านสังแป้นครับวัด
ได้หากินได้แล้ว
โพธารามบ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับ
ทางเชือกก็บ่ได้ไม่สร้างตัวตัวไม่ความรู้เนาะ
จังหวัดสกลนคร ครับเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
หากินใส่ความขยันเบิ่งเพิ่นเด้อ
สร้างเก่าๆเพิ่นก็
พยายามเบิ่งเขาเฮ็ดว่าซั่น
มาเฮ็ดก็ กำลังสิ สำเร็จแล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว
แต่ว่าข่อยบอกมันมาหาบักแอด ข่อยว่าบักแอดมัน
บันไดขึ้นกุฏิครับ
มันมาไข่เพื่อน ว่าเฮ็ด
กุฏิเก่าครับกุฏิเก่า
ข่อยรู้ว่า
กุฏิใหม่ครับกุฏิใหม่
กินหูกินตาข่อยก็ได้เฮ็ด
<laughs> เออตั้งแต่โบราณ
ให้บักแอดขึ้นมาอยู่ตัว
หลายสิบปีแล้วครับประมาณสามสิบ
เนี่ยมันมีแต่ปล่อยเลย
เออแอดปล่อยเลย
ได้บูรณะขึ้นมาไว้ครับ
มันก็สิเป็นไว้นะ
มันก็ปล่อยเฮ็ดตัวได้ประหยัด
นี่ครับก็คือ ทาง พ่อใหญ่สายครับ พ่อใหญ่เอ็ด พ่อใหญ่ตุ้ย เก่าๆครับสร้างเฒ่าๆ ประจำวัด มงคลธรรมบาทเนี่ยโพธารามเนี่ยไปเบิด <laughs> เออจิตอาสาครับเพิ่น เฮ็ดบุญ นี่คือ ทำบุญครับจิตอาสา พ่อใหญ่สาย ก็มาดูแลนำครับ สร้างเก่าๆเพิ่นก็นั่งเบิ่งให้คำปรึกษา คุยกันไป <laughs> พ่อใหญ่ตุ้ยพาลูกพาหลานเฮ็ดดีครับดีๆเรา เป็นคนใจดี จังหน่อยว่าตัดไม้เฮ็ดมือลิง <laughs> บ่โดนครับ อย่าลืมพี่น้อง บุญบ้านสังแป้นอีกครับวันที่สิบสองเมษายน ฉลองศาลาครับ บุญฉลองศาลา เออพากัน ก่อกันสร้างแล้วก็มาฉลองนำกันเด้อญาติพี่น้องลูกหลาน ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล มารวมกันฉลองครับ วันที่สิบสามก็ เป็นบุญพระเวทครับบุญมหาชาติต่อ
กระบะมันก็มาอยู่ที่ของว่าน
เพิ่นก็ผู้ใหญ่บ้านพันตี
ก็มาเนาะ
มังสังครับบ้านเฮาก็ได้ ไปว่าจ้าง
ออกมาแต่แต่ตอน
หมอลำซิ่ง
กระบะเขาออกมาอยู่เมื่อวาน
หมอลำย้อนยุคครับ ไว้แล้ว พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงครับ
เขา บักแอดมันเอากระบะบ่ได้เอากระบะไม้เฮาได้มื้อเช้าเนาะ
ต้อนรับลูกหลานมาแต่ต่างจังหวัด
เดี๋ยวบ่รู้จักมันกินเนาะหั่น
เป็นอะไรพ่อใหญ่ฟ้องน้ำเจ้า
กระบะมีสองมีกระบะอีกบ่
<laughs> นี่ก็กำลัง ความสำเร็จกำลังใกล้สิมาถึงเฮาแล้วครับพี่น้อง
นี่แต่ เกี่ยงมากครับ
<laughs> เออพ่อใหญ่สายเพิ่นก็มาแต่งมาเฮ็ดเพิ่นเป็นช่างใหญ่ครับเพิ่นช่างใหญ่
กระบะข่อยก็มาเนี่ยผมเจ้าคือบ่เห็นกระบะข่อยว่า อีนี่
บ่แม่น
กระบะใหม่เด้
บ่แม่นเฮาไป
หืม ไปทางใดซั่นอยู่นี่ล่ะเขา
ก็เบียร์ไปบ่
ตัวตัวตัวเดียวกระบะมาเห็นบ่
นี่ของเจ้า
มาเนาะ เพิ่งกระบะเพิ่งกันเกี่ยง
<laughs> บ่แม่นสร้างเก่าๆเก็บผิดบ่น้อ
เฮาเอากระบะมาหนึ่งเมื่อวาน เจ้าหมองเช้ามักแอดมันเดี๋ยวกระบะมาให้เฮาอยู่บ่
จักไปถามมันพุ่นละ
ยังมันกินไปเรื่อยเรื่องหัน
หือ
กระบะเพิ่งมีสองอัน
อืมมีสองอันอันเขียวๆตัวอันหนึ่ง
ฮะ
อันเขียวๆใหม่ๆอันหนึ่ง
ของข่อยเก่าๆดอก ฮะ ของข่อยเก่า
เก่าๆขาวๆอันบ่ อืมเก่าๆก็บ่แอดออกไปทันทีอยู่ในวัดนี่ล่ะบ่ไปไสดอก
เอาบักแอดเอาเมียซั่นบ่
มัน ห่วยบ่รู้เด้คันรู้ก็บอกกันเท่านั้นเนาะ
คือยังบ่เห็นมันถือหยังเมีย
นี่ครับ
ๆเกี่ยงก็มันเกี่ยงมันบ่
อ่าเพิ่นกำลังแต่ง
เออเกี่ยงมันนั่นล่ะ
สวยงามครับนี่
เมื่อเดี๋ยวมันเอามาเมื่อเช้านี่มันมีกระบะของอยู่บ่ฮู้ได
ฟันหน้า แล้วเพิ่นก็ ลงฟางครับลงฟาง
คือว่ากระบะเฮาก็มาหนึงเมื่อวานนี่
สร้างเพิ่นว่าลงฟางลุง แบบนี้ครับ
เกี่ยงเล็กมาเอามา แต่นี่จะกระบะไม้กับกระบะอันนี้กับเกี่ยงไม้เพิ่นนี่
นี่ครับความสำเร็จก็กำลังก้าวเข้ามาแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง
เอาปูนมาหรอกใส่คุกล่างกระบะเจ้า
บ่โดน
ที่แล้วล่ะ เพิ่นลองฟ้องนะ
เรียก ให้เพิ่นเรียกก่อนยังออกไปที่
อืมสิยำกันสิยาก
มันมีปูนนี่มันบ่เอาลาดเลาะหุ้งของเก่านี่ ทีนี้ว่าปูนนั่น ลาดเลาะขอบของเก่ามันยังเหลือหลายอยู่ห้วยหลายอยู่เนาะ สองเอาลาดทั้งขอบมัน สองคู่สองคู่ เจ้าน้อยมันสิได้ เพิ่นสิเทพื้นเอาอยู่
ให้เพิ่นเฮ็ดอันแล้วเขาก่อน จังที่
นี่คือวิถีชาวบ้านบ้านสังแป้นครับผม
เพิ่นสิย่างไปย่างมาเหยียบเตะอีก
ของภาคอีสานเฮาครับ
ใส่ใส่เกียงหลายมันรุดดูหลายกับมือกับเฮือนกับกูว่าตัวอยู่เฮือนก็ได้
สกลนคร ประมาณนี้ครับ ที่เหลียวเห็นกันคือโบสถ์ครับโบสถ์
ว่า เป็นจังไดว่าซั่นดอก
สิมเก่าครับสิมโบราณได้ร้อยกว่าปีพี่น้อง
มันแค่ไปปราบปูนซอยมันเอาแตมือได้ล่ะสา
<laughs> นี่คือเคียงมือเพิ่นครับ
โอ้ยปรับมือหลาสาวก็บ่ได้ว่า
เพิ่นกำลังล้างเคียงมือล่ะ
สาวก็
ล้างไงเพิ่น
เอาเชือกมันจะตกเปรี้ยว
ครับเคียงมือ
มือจับทุยเอาทุยเอาวันนั่นมันเป็นจังไดวะล่ะ
ปูนที่เหลือ ยังบ่หลายครับ
ไอ้พวกนี้เฮ็ดห้วย ห้วย
อ่า
ไปแม่สารวัตรไปหาป้อยมาแม่
ค่อยกวาด เอ้า ยากนำสารวัตรแท้เนาะบัดเนาะ
ป้อยอยู่ไส
ครับครับบ่ยากบ่ยาก
ห้วยอ่อนสิ
ครับค่อยกุดไม้กวาดครับไม้กวาด
ป้อยอ่อนละ ครับอันนั้นอ่อนละ
คุณแม่คุณแม่เป็นใต้เรื่อง
ค่อยไม้กวาดฮะโอ้ยนั่นเด้นั่นเด้
เอาไหม
โอ้ยมันอยู่ทางเทิงมันบ่ได้ของเพิ่นสิใช้งานอยู่
เอางามเอาบ่งาม
อันบ่งามครับอันบ่งาม
โอ้กี่ได้ก็ได้ดอกอาจารย์
อันบ่งามมาปัดไอ้ทรายปูนนี่นะครับ
ได้อยู่ดอก ขึ้นไปวันเด่น
แม่น ครับ ช่วงเวลาบ่ายๆ
แต่
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ จำวัดลุกขึ้นมาเพิ่นก็ทำงานความกิจวัตรของพระของสงฆ์ครับเพิ่นก็เริ่มทำงาน นี่คือวัดโพธารามครับบ้านสังแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร พักผ่อนเพิ่นจำวัดเป็นหยังแล้วๆเพิ่นก็มาทำกิจวัตรของพระ ตอนบ่ายๆครับ ปัดตาดทำความสะอาด ลานวัดนี่คือกิจของสงฆ์พี่น้อง ประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ทุกครอบครัวที่เขามาเป็นกำลังใจ ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ทุกทุกคนทุกครอบครัว ฮอดวันที่หนึ่งที่สิบหกก็ขอให้เฮงๆปังๆครับ รางวัลรัฐบาลเฮาเป็นเศรษฐีใหม่เร็วๆครับผมสวัสดีครับ